มกรากุมภามีนามีนาเมษา
ผ้าไทยใส่ให้สนุก ใครใส่ก็สวย วันนี้น้องโสจะมาสอนวิธีการใส่ผ้าถุงของชาวอำเภอกู่แก้วของเรานะคะ ให้มีความแฟชั่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็จะจับผ้าถุงนะคะ ให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็เอาด้านซ้ายมือนะคะ เหน็บเข้ามาข้างใน นะคะ แล้วก็จับตรงนี้ค่ะ ตรงปลาย แล้วก็รูดเลยค่ะ นะคะ ก็หมุนๆเลยนะคะนี่ค่ะ หมุนนะคะ แล้วก็ ปลายตรงนี้นะคะ จับกับส้นตรงนี้ แล้วก็ผูกใส่กัน เห็นไหม คะแค่นี้ค่ะ ก็มีความแฟชั่นแล้วนะคะ